สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบอร์สุขสุขอนย่ำม,มาแรงแรงเลยจ้ามื้อนี้ก็บ,บ่มีอย่างายนังน้อยกะสซีมาอันนั้นอัปเดตบรรยากาศย่ำแรงแรงแล้วก็อัปเดตการสร้างบ้านให้ป้าลุงเบิ่งต่อเลยจ้ามื้อน,อนี้อันนั้นมื้อนี้อีเมย์เพื่อนกาได้มาสร้างสังกะสีเอ้ยได้มาสร้างเล็กสีมุ่งหลังคาเลยจ้าอันอน,อนั้นสร้างกาใจฮ้อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ดินถมมันกายังท่าดินถมที่มันอ่อนๆเวลาเขาซ่ามันจังซ่าสบายใะนะสบายดีแล้วไหมสิย <c oughs> ังก,ก,กาย <c oughs> เลยว่าซ่อมซีเล็กสีมาเออซ่อมซีดินสีมาก็เลยสร้างเล็กสร้างยังมาก,ก่อนไหวเตยซิมุงสั่งกระสีแล้ว <c oughs> สบายดีนะไวอีเมล พอใจเลยยิบิชัยเมย์สั่งอยียงแนี่ยมาอันนี้มี่ไม่เล็กจ้าโอ้ก็สั้ขนาดตัวนี้อ่ยพาพุชชีฟเท่าไรอันหนึ่งเท่าสามเซนสามเซนห่ะพันป่ายพอดีเออพันพอดีเป๊พันหนละพันโทเนียเซ็นละพัน,น <c oughs> โอเคแล้วทางนั้น อ่าแล้วๆมากัาน mm ี้อัน <chat> ที่สองบ่านกลางสองแสนเจ็ดก็ประมาณ800เนาะเจร้อยแมันบอกแล้วมาอันสุดท้ายตัวน้อยแสนห้าห้าอดีห0ร้อยหกร้อยห้ายัปเดตเดือนมื่อนนี้ฮอดผันได้นะมาอัปเดตต่อคือมินรซังกับซีเอสนี่ล่ะกัน ส้างการยันเสียเวลาเนาะก,ก็เลยสีมุงลังคาต่อสีมุงลังคาแต่เก่าหันขึ้น่าเพ่คันแล้วนะ,ะจังสีคอยเห็ดลังคาเนาะจังสีคอยเห็ดลังคาลนวันนี้แล้วอันรถข้าเจ้านี่มาชงขีดินซามาชงขีดินซาแล้วเข้าวบริษถทาข้าวบริษถทารถแล้วก็เลยตัดสินใจว่าสิตัาลังคาก่อน เสียหลังคาก่อนเสียหลังคาก่อนเนี่จังสีคอยมาเฮ็ดทั้งคืนป้าลุงว่านางน้อยควรซีส่หลังค่ะสีใดดีเพราะว่าเฮือนเท่ากันสีเท่าสีคือแบบเชิอนางน้อยนี่แม่นบอแม่เลยมีแต่คลิปนี้มีแต่สียหายนางน้อยเอาอ่าเอาแบบเฮือนที้นางน้อยเพิ่นขืนอย่างเฮ็ดเนาะขึ้นไว้ได้หน่าแม่แล้วก็สีกันสีเท่านั้นเลยเด้อจ้าป้าลุงแล้วก็มียังคันใ่ร แรงเติมด้วยว่าในหันมันยังบูคักบน่าก็ให้เมนมากค่ะน้องนอนคนมากตามที่คอมเมนต์ปลาลุง่นเมนมากอ่ะสิปฟ้บปุ่มเติมอีกไหมแม่เนี่ก็สั่งเท่าเล็กว่าสีจอดอะไรเล็กหลังคาเด้๋จ้าปลาลุงก็ อัปเดตมีแต่ทํานี้อันนี้ดินที่เขาเจ้ามาส่งทั้งที่ถึงมนันนะมือหนึ่งต้องมาส่งตรงส่งสำโรดภูนออนีผรรัดอันนี้มือมือวานมือซื่อนี้นะตัวนี้ค่ะก็าามาส่งมือนี้เยสื้อนี่ก็มาว่าวา่าสีหอใส่กลองแต่ว่ามาแล้วเห็นกอน่อนเน,นุ่งก่อนอีอาบน้าแล้วเนาะเป็นอะไรอุ่นบะอ,อุ่นอุ่นเบื้งเบิ้งเบื้องเหื้องกันนนมาใส่นองไปนางยัยไปนี่โอเขินกนสีหายได้ตัวนึงนี่บ่ธรรมดาเลยลาเลย แม่เอ็นบบตอนมันโอ้ขั้นจะดึงขึ้นมาพยอนพย่ำโอ้ดึงว่ะพอดีเลยนาดิวันนี้ก็บัมีอยังหลายเด้อจ้าปลาลุงน้องน้อยก็มาอัปเดตละกัมาเฮ้อปลาลุงเบิ่งบรรยากาศยามแร่งๆหลังจากที่มาจะไปหามต้องมูกไอ่เมย์เพม่อนก็ได้ไปสั่งเครื่องสั่งของเฮ้ยน้องน้อยกับขันแม่นว่าก็อะไรยังก็เขาจะเอ็นะเสริมเล็กทั้งทึ่งคือเป็นหลังค่าละกันก็ฝากขึ้นก็ที่เป็นหุ่มห้างเลยนะจ้าปลาลุงเลย ที่เป็นหูพห้างเลยส่วนอันนี้แม่บอแม่นี่นี่อันนี้แต่เสามานี่แหละเป็นหน้าบ้านบนเขาจาเออไดๆว่าระเบียงแม่ระระเบียงบอแม่ระเบียงระเบียงจ้านอะแม่เนาะอ่าระเบียงเข้ากับบนใหญ่ดอกจ้าปลาลุงเอ้ราคา4เออันโตอย่างลังคามันลงมาในนี้เออกระตันหูปแบบที่นええ้องน้อยสีเอาใส่นี่แหละจ้า แบบเพื่อนแบบนั้นก็กว่าสีหาได้พี่น้อยแบบเพื่อนแบบนั้นมันเหมาะสมกับเพื่อนหลังน้อยๆตุ้มๆเนี่งน้อยเนาะเต็เล็กไปลูกเต็เล็กไลยน้องงูกลุงอยากดินเปื้อนแม่ให้ลูกอาบน้าอีกได้ค่ะเออแนวถ่าคนนึงก็อยากดินเปื้อนฮะไว้ไว้แม่หมอกดิ๊งก็ดิ๊งเด็กนี่มอบหมวกให้คนสวยสวยไม่ต้องใส่แบบนี่ขอเด็ก นี่ยกาดินทรายก็ผุนพุนเขาเจ้ามาส่งอีกรถหนึ่งบ่แม่ออ๋เขาจะเอาเข่าไปไปนี่แหละอ๋ออ่าสั่งเอาเข่าใน,นอันนี้เลยสิแม่อันนี้ได้ผดเข่าในมองมองคันบ่ตัวน,นี้ฮะ ตัวนี้ฮะน<อ>้ามาเบิ่งกทางหลังพี่เดจ้าปลาลุงทางหลังเขาก็ยังบบเอ็ด่างให้เอ็ด้างหน้าแล้วก่อนห้องน้ำกับโบเดกว้างแล้วก็เฮิรนโคกับโบเดก้าโบเดกว้างเนาะมาเว้าอีกอปลาลุงบางคนว่าเฮิรนโคลสีอันเอ็ดอยู่ใส่นเนาะเฮิรนโคลทำตรงนี้เดจ้าปลาลุงทำตรงนี้ละกัห้องน้ำกับสีทำอยู่ตรงนี้ละจ้านี่ค่ะ อันนั้นทางพุ้นเป็นฝ้าเบื้องห้องดจ้าปารุงนะห้องนี่เนาะกะคานี่ทางยังมานี่กกะทอคานี่ดจ้าปารุงที่มันเป็นอ่าห้องโถงเนาะคนไทยเอิรมันบ่เอาห้องน้ำในเฮื่นตีอันนี้คันโคโอ้ยนังน้อยบอลพีดอีกแล้วห้องน้ำอยู่นี่อ๋อห้องน้ำก็อยู่ในฮื่นแม่ละจ้าปารุงเขาจังสบายเนาะเวลาที่แบบอ่าดึกดกลุกมาดึกดึ๊กนะ เฮือนหกเม็ดหกเมตรฮกเม,ม,ม่์บอกหกเม็ดคูณนกเม็ดก็ซีมีห้องน้ำอยู่ในตัวเฮือนพร้อมแต่ว่าทั้งหลังนี้เขาไม่ได้นับเอาเด้จ้าปลาลุงเพราะว่าเป็นเทุนโขเนาะนี่เลยจ้าบรรยากาศยามแรงของเขาบรรยากาศยามแรงของนาของเซาเฮาเด้ยจ้าโอ้ทางปุ่นน้องเมกก็เขาเฮือนจะลิปปิ้งเลยเปป <laughs> พราะว่ามันเริ่มค้ำม,มาแล้วก็อากาศก็สิเริ่มหนาวขึ้นเด้ยจ้าปลาลุง พีลมายแบบแต่เก่านางน้อยก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเปลี่ยนไปซะาหิแล้ววันนี้ซักใส่เสื้อแขนยาวก็หอมอืมอีหยังอดไอหนังเองบอ้วันนี้เหรอบัดดี้เจอกันโดดเนานะกินหอยน,น้องกิตตี้อยู่นี่กาเมฆผุนกับว่าเย้ยเย้ยเฮะ้ยฟ้ามาเพราะว่าอันโควิดยังระบาดโควิดยังระบาดอยู่น้องยันงน้อยเลยแถมกับแบบย่ำลมซจำเนาะสีขี้อันรถ ด้วยสามมันกาสีอันนั้นเอาขึ้นหลังเอ้ยก็ยังบ่ได้มาบิ่งโซงไอ้น้องโยอ,อก,กันวันนี้ค่ะหลังจากที่รีวิวเพื่อนแล้วเดวจ้าปาลุงเมื่อนี้กับบะหมี่ยังคืมหน้าหลายกะซิประมาณนี้เลยจ้าเอากะซิมีข้าวดีเนาะแท้ๆเมืม่อนี้มีลูกค้าโทรมาบอกว่า,าให้อามัยห้องคี่ว่างไว้เดจ้าก็คือห้องเบอร์แปดเพื่อนก็ได้มาเลิกเองแล้วเมื่อวานมื่อุืนี้เอากะซิมาอามัยเพเพื่อนกะซิย้ายมาอยู่ เด็กเคันทำไมคนเดียวนะจ๊ะบ้าลุงเลยวันนี้มีอะไรไงมาพบ้อมสบายดีกังวะสบายดีเธอที่สามอีกสบายดีจ้ะแม่เป็นมือกองแม่ไม่หน่อยเลยแม่ไหนกวดออกไปพุ่นเรื่องใดมอมมันจังหวอนนั้นพี่เริ่มกวดแต่พี่นุ๊กหรือว่าท่าเจ้าสิกวดแต่พุ่นมากก็ได้ตามสบายไม่นู้จะได้พูดอะไรแคับพีองอย่าไม่มุ่ง เอาไม่ได้ถ้าขายติดโอ้เห็ดไปเลยนะแต่จ้ย่อเขาจะมปกระโดดกระโดดอีก่คคะ สื่อยังซื้ออะไรนันคิตตีได้บ่เนีโอ้ยซื่อไปเห็นยังเห็กออนวันอ่อนพมบัวได้เพื่อไปซื้อของลอมใช่ไหมปเออกมาได้เส้นสอเส้นงั้นน่ะะเยอเลยจะเยอะนั้น ไป,ไปนา่งน,น่อยเขาอ,นา,ขอนามัยห้องน้ำเลยเจ้าลูกคือบอเอาขู่เขาก่อนมอมน้อยเลยเอาขู่เคี้ยวขู่ยังกระไดนาะคลิปนี้ก็นสิขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ของครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้าแล้วก็ไปจ้าบ๊ายบาย